หม่องเพิ่นสานนั่นแหละจ้ะ เออ เจ้า
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มาครับ มาเบิ่งซุมเมียพรานเพิ่นเฮ็ดดอกไม้ใส่บุญผะเหวดครับ อันนี้เมียพรานเต้ยครับนี่ ผู้สวยๆ นี่ สวย สวยที่สุดในโลก
ว่างกำลังกัน
ดูต่อมากับเมียพรานคำ เบิ่งกล้องกันนะเพิ่น นี่ครับ เมียพรานคำก็สวย อันนี้เมียพรานแหว
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดดอกไม้คือกันล่ะครับ เฮ็ดดอกไม้ไปวัด
ค่ะ เฮ็ดดอกไม้ไปวัด
ครับ มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเฮ็ดซอยกัน
ยามฮอดดำนาเนาะ
อันนั้นลูกพรานคำ อันนี้ลูกพรานเต้ย อันนี้ลูกพรานแหว สวยกว่าหมู่
สวย
อันนี้ลูกสาวปอโนนเจริญนี่แหละครับนี่ หุ่นออดหลอดเต็มกล้องเลยลูกสาวข่อย
หุ่นดีเพอร์เฟกต์
หุ่นดีเพอร์เฟกต์
อะไรไปทั่วพ่อใหญ่เฒ่า
มาเด้อครับ มา ผู้ใดสนใจก็มาเฮ็ดบุญนำกันพี่น้อง บุญผะเหวดบ้านหนองแคดง หมู่ 4
เด้อ วันที่ 25
วันที่ 25
เศร้าไล่เราสิ
แต่ว่าเดือนใดบ่ฮู้จัก
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้แหละครับเพิ่นว่า
เฮ็ดโรงทานพร้อม เดือนนี้ล่ะ
มื้อนี้วันอาทิตย์เมียพรานแหวใส่เสื้อแดง ใส่เสื้อสีแดงถืกอยู่ แต่ว่าเมียพรานคำใส่สีส้ม เมียพรานเต้ยใส่สีกุทุย เอาติดตามนะพี่น้องครับ ติดตาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ